คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรเน็ตไม่อั้นไม่สปีดของ AIS ในเดือนกันยายนปี หกห้า กันนะครับ เดือนนี้มี สิบห้า เมกบวกโทรฟรีทุกเครือข่ายเดือนละ สองร้อย บาทกลับมาแล้ว แต่ตัว สี่ เมกบวกโทรฟรีทุกเครือข่ายยังสมัครได้แค่ สิบเอ็ด จังหวัดเหมือนเดิม รายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของ วัน ทู Call กันนะครับ วัน ทู Call ก็คือซิมเติมเงินของ AIS นั่นแหละครับ เป็นซิมที่คุณสามารถไปซื้อซิมมาลงทะเบียนเติมเงิน แล้วก็สมัครเองได้หมดเลยนะครับ โปรในคลิปนี้เป็นโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ โปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดคือโปรที่คุณสามารถใช้งานได้ไม่จำกัดปริมาณการใช้เลย ใช้ได้ไม่อั้นเลย แต่จะมีเพดานความเร็วไว้ตามโปรที่คุณเลือก ถ้าคุณเลือกโปร สิบห้า เมก เน็ตจะวิ่งได้ไม่เกิน สิบห้า Mbps ถ้าคุณเลือกโปร สี่ Mbps เน็ตก็จะวิ่งได้ไม่เกิน สี่ Mbps แต่สามารถใช้งานได้ไม่อั้นเลย ไม่จำกัดปริมาณไม่มีเน็ตหมดนะครับ ส่วนใครที่เจอคำว่าเน็ตหมด อันนั้นน่าจะมาจากแพ็กเกจอื่นนะครับ วิธีในการเช็คที่ง่ายที่สุดก็คือให้กดรหัสดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง ดอกจัน สามสอง สี่เหลี่ยมตัวออก อันนี้จะเป็นการเช็คแพ็กเกจเสริมนะครับ แพ็กเกจที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ย โปรทั้งหมดเนี่ยเป็นแพ็กเกจเสริมนะครับ คุณสามารถจะกดรหัสดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง ดอกจัน สามสอง สี่เหลี่ยมโทรออกเพื่อเช็คโปรได้ ใครที่เจอข้อความว่าเน็ตหมดอะไรอย่างเงี้ย ลองกดเช็คดูก่อน มันอาจจะเป็นข้อความจากโปรอื่น โอเค ทีนี้เราไปดูที่ตัวโปรของเดือนนี้กันนะครับ สำหรับในเดือนนี้จะมีโปรที่น่าสนใจอยู่ สอง ชุดนะครับ ชุดแรกคือโปรที่มีโทรฟรีด้วย โปรที่มีโทรฟรีเนี่ย ตอนนี้จะมีที่น่าสนใจอยู่ สาม ตัว ตัวแรกคือโปร สิบห้า Mbps เน็ตไม่อั้นไม่สปีดบวกโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ สองร้อย บาท ถ้าใครจะสมัครตัวนี้ก็ให้เติมเงินเข้าไป สองร้อย บาท แล้วกดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งหกศูนย์ สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ตัวต่อไปคือโปร สี่ Mbps บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าคุณจะสมัครตัวนี้ก็เติมเงินเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วกดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสองศูนย์ สี่เหลี่ยมโทรออก แต่อย่างที่บอกไป โปรตัวนี้สามารถสมัครได้แค่ สิบเอ็ด จังหวัดเท่านั้นนะครับ สิบเอ็ด จังหวัดก็จะมีกรุงเทพ พิษณุโลก สมุทรปราการ นนทบุรี เพชรบูรณ์ สมุทรสาคร ปทุมธานี แม่ฮ่องสอน สุโขทัย พิจิตร และก็ลำพูนนะครับ ใครที่อยู่ใน สิบเอ็ด จังหวัดนี้สามารถสมัครโปร สี่ Mbps บวกโทรฟรีมีอันทุกเครือข่ายเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ใน สิบเอ็ด จังหวัดนี้ ก็จะมีตัวเลือก สอง choice นะครับ choice แรกคือการสมัครโปร สิบห้า เมกบวกโทรฟรีที่เราบอกไปเมื่อกี้ อีก choice หนึ่งก็คือต้องสมัครเป็นโปร สี่ Mbps บวกกับโทรฟรีในเครือข่าย AIS ด้วยกัน ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน แต่จะได้แค่โทรฟรีในเครือข่าย AIS นะครับ ถ้าใครจะสมัครตัวนี้ก็ให้เติมเงินเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน แล้วกดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสามศูนย์ สี่เหลี่ยมโทรออก อันนี้คือโปรที่มีโทรฟรีที่น่าสนใจในเดือนนี้นะครับ จะมี สาม ตัว สอง ตัวแรกคือโทรฟรีทุกเครือข่าย ตัวสุดท้ายคือโทรฟรีในเครือข่าย AIS ด้วยกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เน้นโทรไม่ได้โทรเลยอ่ะอาจจะเอาไปใส่ในเราเตอร์ใส่ใน iPad อะไรแบบเนี้ยใครที่ต้องการโปรเน็ตอย่างเดียวไม่เน้นโทรเลย ตอนนี้จะมีที่น่าสนใจอยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวแรกคือโปร ยี่สิบ เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ สามร้อย บาท ถ้าคุณจะสมัครตัวนี้ก็เติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อย บาท แล้วกดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสองสี่ สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวที่สองคือโปร แปด เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถ้าคุณจะสมัครตัวนี้ก็เติมเงินเข้าไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วกดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งห้าเจ็ด สี่เหลี่ยมโทรออก ส่วนใครที่ใช้โปรสองตัวนี้แล้วอยากจะใช้โปรโทรฟรีด้วยอ่ะอันนี้คุณต้องสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มนะครับ แต่การสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มที่หลังเนี่ยมันจะใช้งานตัวโทรฟรีได้แค่ สาม เดือนนะครับ โปรเน็ตทั้งหมดที่พูดถึงในคลิปนี้จะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ หก เดือนนะครับ เฉพาะตัวโทรฟรีที่สมัครเพิ่มเติมที่หลังเนี่ยจะสามารถใช้งานได้แค่ สาม เดือนเท่านั้น ถ้าคุณจะสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มก็ให้คุณเติมเงินเพิ่มเข้าไปอีก ห้าสิบเก้า บาท หลังจากที่คุณสมัครโปรเน็ตเสร็จแล้วนะ คุณต้องสมัครโปรเน็ตเสร็จก่อนถึงจะมาสมัครโปรโทรฟรีได้ พอคุณเติมเงินเสร็จก็ให้กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งแปดสี่ สี่เหลี่ยมโทรออก ส่วนใครที่ต้องการแค่โทรฟรีในเครือข่าย AIS ด้วยกัน อันนี้ไม่ต้องสมัครโปรอะไรเพิ่มนะครับ คุณสามารถใช้ซิมตัวนี้มาสมัครได้เลย ซิมตัวนี้คือซิม Super Social นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือถ้าคุณเติมเงินเข้าไปเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุณจะได้สิทธิ์ในการโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย AIS ด้วยกันอยู่แล้ว หรือถ้าคุณไม่สามารถจะหาซื้อซิมตัวนี้ได้จริงๆ คุณสามารถใช้ซิมตัวอื่นของ วัน ทู คอล มากดรหัสเปลี่ยนเป็นซิมตัวนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีซิม The One SIM อะไรพวกนี้ ถ้าแถวบ้านคุณมันไม่สามารถจะหาซิม Super Social ตัวนี้มาสมัครได้จริงๆ คุณสามารถจะเอาซิมที่คุณซื้อมาที่แถวบ้านคุณมีมากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สี่เก้าแปด สี่เหลี่ยมโทรออก เพื่อเปลี่ยนเป็นซิมตัวนี้ได้นะครับ เรื่องของการโทรขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับการโทรฟรีทุกตัวที่พูดถึงในคลิปนี้ทั้งการโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายแล้วก็การโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย ทุกตัวสามารถจะโทรได้ไม่เกินครั้งละสิบห้านาทีนะครับแต่คุณสามารถที่จะวางสายแล้วโทรต่อได้เรื่อยๆเลยโทรได้ไม่อั้นเลยจะโทรกี่ครั้งก็ได้แต่จำกัดอย่างเดียวก็คือโทรได้ไม่เกินครั้งละสิบห้านาที ถ้าครบสิบห้านาทีแล้วคุณไม่ได้วางสายเขาก็จะคิดเงินคุณเพิ่มไปเรื่อยนาทีละบาทกว่าๆไปเรื่อยเลย ถ้าคุณเติมเงินไว้มันก็จะหักเงินในซิมคุณนั่นแหละแต่ถ้าคุณไม่ได้เติมเงินไว้มันก็จะเข้าไปสู่ระบบให้ยืม ระบบให้ยืมเนี่ยเวลาที่คุณยืมไปแล้วในการต่อโปรรอบต่อไปเนี่ยคุณต้องเติมเงินเพิ่มเข้าไปเพื่อจะไปชำระการยืมเงินด้วยนะครับ สมมุติโปรที่คุณใช้อ่ะสองร้อยบาทใช่ไหมแต่คุณไปยืมเงินเข้ามายี่สิบบาทในการต่อโปรรอบต่อไปคุณต้องเติมเงินเข้าไปสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตัดจากส่วนที่ให้ยืมก่อน แล้วก็ไปตัดค่าโปรถึงจะต่อโปรได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ต้องการจะเสียเงินเพิ่ม พอครบ สิบห้า นาที ก่อนครบ สิบห้า นาทีก็ได้ คุณวางสายรอบหนึ่งแล้วโทรต่อ แต่ถ้าใครที่จำเป็นต้องโทรเกิน สิบห้า นาทีจริงๆ อ่ะ โอเค คุณสามารถที่จะเติมเงินเพิ่มแล้วโทรต่อได้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็มาดูที่วิธีการสมัครกันบ้าง อย่างที่บอกไป โปรนี้สามารถสมัครได้ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิม การเปิดเบอร์ใหม่อันนี้ไม่ยากเลย คุณสามารถไปหาซื้อซิม วันทูคอล ซิมอะไรก็ได้นะครับ ยกเว้นแค่อย่างเดียวก็คือซิม ทูไฟ ซิม ทูไฟ ไม่สามารถนำมาสมัครโปรในคลิปนี้ได้นะครับ แต่ซิมตัวอื่นของ AIS สามารถนำมาสมัครได้หมดเลย ทั้ง Super Social C SIM The One SIM อะไรพวกนี้เอามาสมัครได้หมดเลยนะครับ คุณไปซื้อซิมมาเสร็จ คุณลงทะเบียนให้เรียบร้อย อาจจะลงทะเบียนเอง หรือจะให้ร้านที่คุณไปซื้อซิมมาให้ลงทะเบียนให้ก็ได้นะครับ พอคุณลงทะเบียนเสร็จคุณก็เติมเงินเข้าไปตามโปรที่คุณต้องการได้เลย อย่างโปร สิบห้า เมกก็เติมเงินเข้าไป สองร้อย บาท โปร สี่ เมกก็เติมเงินเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พอเติมเงินเสร็จคุณก็มากดรหัสสมัครต่อ ส่วนใครที่ต้องการจะย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้โปรนี้ของ AIS ก็ให้คุณกดรหัสดอกจัน หนึ่งห้าหนึ่ง ดอกจันเลขที่บัตรประชาชนของคุณ แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก มันจะมีพินแปดตัวเด้งเข้ามา คุณสามารถเอาพินตัวนี้ไปทำรายการออนไลน์ก็ได้ การทำรายการออนไลน์เนี่ยคุณสามารถไปทำรายการที่ลิงก์นี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ไปทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปให้ด้วย หรือจะไปทำรายการที่ศูนย์ก็ได้ คุณเอาพินแปดตัวที่ได้มาไปยื่นให้เจ้าหน้าที่เขาแล้วบอกว่าต้องการจะย้ายค่ายมาเป็นซิมเติมเงินของ AIS เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเอาพินคุณไปเอาบัตรคุณไปดำเนินการให้ใช้เวลาไม่นาน พอคุณได้ซิมมาเสร็จปุ๊บ คุณก็มารอให้สัญญาณมาประมาณ สองสาม วัน พอสัญญาณมาคุณก็เติมเงินแล้วกดสมัครตามโปรที่คุณเลือกได้เลย ส่วนวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ โปรทั้งหมดที่พูดถึงในคลิปนี้เป็นโปรแบบต่ออัตโนมัติ รอบการใช้งานจะอยู่ที่รอบละ สามสิบ วัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเติมเงินเข้าไปก่อนครบ สามสิบ วัน โปรจะต่อให้คุณโดยอัตโนมัติ คุณไม่ต้องกดรหัสอะไรเพิ่มเติมนะครับ แค่เติมเงินเข้าไปรอไว้อย่างเดียว พอถึงเวลาเดี๋ยวมันจะตัดให้เอง ปกติมันจะตัดประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบ นะครับ คุณสมัครโปรวันไหน คุณก็นับวันไปเรื่อย ครบ สามสิบ วัน คุณก็เติมเงินเข้าไป หรือเอาง่ายกว่านั้น ให้คุณกดรหัสดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง ดอกจัน สามสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก พอคุณกดรหัสนี้เสร็จมันจะมีข้อความเด้งเข้ามาในกล่องข้อความของคุณ คุณก็เข้าไปดูรายละเอียดของโปรในคลิปนี้ และก็จะมีแจ้งรอบการใช้งานไว้ คุณก็แค่เติมเงินเข้าไปในวันที่ระบุไว้แค่นั้นเอง เติมก่อนเที่ยงคืน โปรจะต่อให้คุณโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนใครที่เติมเงินไม่ทันใน สามสิบ วันเนี่ย แนะนำว่าให้คุณปิดเน็ตก่อนแล้วค่อยเติมเงินนะครับ ถ้าคุณเปิดเน็ตไว้ คุณเติมเงินเข้าไป แล้วคุณใช้เน็ตไปด้วย เงินที่คุณเติมเข้าไปเนี่ยมันจะโดนหักค่าเน็ตไปเรื่อยสมมติโปรมันสองร้อยบาท คุณเติมไปสองร้อยพอดีเลยสองร้อยที่เติมเข้าไปเนี่ยมันจะโดนหักค่าเน็ตไปเรื่อย อาจจะนาทีละบาทสองบาทอะไรเงี้ยทำให้เงินที่คุณเติมเข้าไปมันพร่องไป มันไม่เต็มสองร้อยไม่เต็มจำนวนโปรทำให้โปรมันต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เติมเงินไม่ทัน แนะนำว่าปิดเน็ตก่อน แล้วค่อยเติมเงินนะครับ เติมเงินเข้าไปรอสักประมาณสักห้านาทีสิบนาที เดี๋ยวมันก็จะมีข้อความในการต่อโปรมาให้ พอมีมีข้อความของโปรรอบต่อไปมาเสร็จเรียบร้อย คุณก็ค่อยเปิดเน็ตและใช้งานต่อได้ แต่ก็อย่าให้เกิน ยี่สิบเก้า วันนะครับ โปรทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะเติม rate ได้ไม่เกิน ยี่สิบเก้า วัน ถ้าเกิน ยี่สิบเก้า วันไปแล้ว โปรจะถูกตัดออกไปนะครับ คุณเติมเงินเข้าไปก็ไม่สามารถจะต่อโปรได้นะครับ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องวันไว้นิดนึงละกัน โอเคสำหรับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจโปรไหนอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อซิมมาลงทะเบียนแล้วก็สมัครเองได้หมดเลย หรือใครที่ต้องการจะให้ทางช่องเราสมัครให้ ก็สามารถจะแอดไลน์ตัวนี้มาได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้หรือ Search ไอ ดี at มิสเตอร์ ฟาฬ นะครับ at มี at นำหน้านะครับ แล้วก็ M I S T E R F H A R L แอดมาเสร็จก็แจ้งมาได้เลยว่าต้องการจะให้สมัครเป็นโปรตัวไหนให้ เดี๋ยวทางเราสมัครแล้วจะส่งไปให้ได้ทุกตัวนะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าใครดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ